ตืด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 เอออะ
พ่อครับ พ่อ พ่อ
มีอะไรล่ะลูก
ผมอยากได้ลูกโป่งอะพ่อ
เออนารุโฮโตะเดสึเนะนั่นไงลูกเดี๋ยวพ่อจะทำลูกโป่งให้นะลูกสาระไม่มีอยู่จริงนะลูกคือวิธีการที่จะทำให้ลูกโป่งมันเป็นลูกโป่งเนี่ยต้องเติมแก๊สเก้าสิบห้าเข้าไปนะลูกนะไปไปกันเถอะไปหมอเขาเรียกแล้วลูกไป let's go ไปหาหมอกันดีกว่าเฮ้ยลูกกันนะครับลูกครับ
ผมว่าพวกเรากำลังจะตายนะพ่อ
นี่เราก็จะตายอย่างนั้นเหรออะไรเนอะไม่ต้องห่วงนะลูกเดี๋ยวพี่จะเอ้ยช่วยพี่บ้าพ่อพ่อจะทำให้ลูกโป่งแตกอ้าวโอเคลูกเรารอดแล้วมันจะฆ่าแม่เดี๋ยวนั้นเนี่ยที่พ่อกดหยุดทันเนี่ยไม่งั้นพวกเราตายไปแล้ว